น้องก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้เดินทางกลับมากรุงเทพมหานครนะคะเนาะเมื่อวานนี้แล้วก็น้องก็ได้ไป เซอร์ไพรส์วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะ แล้วที่ผู้ที่ได้เซอร์ไพรส์หนักกว่าคนอื่นก็คือน้องหมิวรัชฎาพรนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ นั่งร้องไห้น้ำตาไม่เคยได้รับมาลัยจากนะคะต้องขอบคุณพ่อแม่ฮักต่างประเทศของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะที่ได้มอบเงินมาผ่านพ่อการชัยมาให้นะคะพ่อการชัยก็ได้มาเขามาคุยแล้วก็มาให้กำลังใจน้องหมิวรัชฎาพรนะคะที่ไม่จำเป็นต้องสวยแต่ขอให้แต่เป็นคนคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเกิดเนาะค่ะเนาะ หนึ่งในล้านที่จะมาเป็นพ่อฮักแม่ฮักแล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่ห่วงใยน้องนะคะเฝ้าดูแล้วก็ติดตามอย่างไม่มีวันลดละคอยและรับรองความความดีเสมอมาก็คือน้องอุ๋งอิ๋งของเฮานะคะได้ได้รับความรักความแพงจากพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ว่าจะเป็นเอ่ออุ๋งอิ๋งหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด็กน้อยมหัศจรรย์ของทุกคนนะคะเนาะเห็นบ่คะน้องหมิวก็เลยได้รับพรอันนั้นด้วยนะคะถึงแม้ว่าน้องหมิวหุ่นจะไม่ดีนะคะแต่น้องหมิวใช้ความเป็นเด็กใสซื่อนะคะแล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์เนาะค่ะเนาะจึงทำให้น้องหมิวในเวอร์ชั่นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องเนาะเหตุให้น้องหมิวของเฮามีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะเป็นคนหนึ่ง ในอนาคตของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งให้กำลังใจนะคะแล้วก็มา ชัยก็นำเงินมามอบให้น้องหมิวนะคะเหตุให้น้องหมิวน้ำตาตกเลยนะคะพี่น้องดีใจแล้วก็ปลื้มใจแทนหมิวรัชฎาพรนะคะสาวบึงกาฬนะคะถึงแม้ว่าหุ่นจะไม่สวยแต่หน้าตาก็จะออกเกาหลีนะคะแต่น้องก็สู้แม้ว่าเสียงจะหายน้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีและก็ให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้เป็นตัวชูวง ถึงแม้ว่าจะเป็น ผีเสื้อสมุทรแต่ความเป็นผีเสื้อสมุทรด้วยความแสดงบทบาทถึงเสียงให้นะคะก็ทำให้ได้ใจพ่อแม่ เอฟ ซี เฮาต้องมาคอยให้กำลังใจนะคะในวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นอกจากนางเอกก้อยนะคะชาลินีแล้วก็มาน้องหมิวนะคะรัชดาพรนะคะที่เสียงเป็นหนึ่งเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนนะคะสังเกตว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะจะมีหลายๆองค์ประกอบหลายๆเรื่องราวให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งได้เข้าไปค้นหา ได้เข้าไปค้นพบนะคะ ค่ะพี่น้องคือสิเห็นว่าน้องมิวนะคะก็แสดงบทบาทได้ดีมากนะคะในการที่จะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะเราอีกอย่างน้องก็ cover เพลงเอิ้นฮักอีหลาน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะน้องก็วันแรกที่น้องขึ้นแสดงน้องก็ได้ใช้คาถาอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งโอมเพียงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งโอมเพียงอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งโอมเพียงเพื่อเป็นการให้ตัวเองมั่นใจนะคะเพราะว่าอุ้ยคนหลายหลายจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะสังเกตว่าก่อนน้องจะขึ้นเวทีน้องจะไปไหว้อยู่รถพระนะคะน้องหมิวรัชดาพรนะคะแล้วก็จะไหว้ก่อนขึ้นเวทีคือไหว้รอบทิศเด้อพี่น้องเด้อน้องหมิวคุณคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะต้องมาจาก เอฟ ซี ของอีหลาน้อยนะคะได้ก็ได้มามอบเงินโดยผ่านพ่อการชัยนะคะเฮ็ดให้น้องหมิวสุดกั้นนะคะสุดกั้นน้ำตาไหลสุดกั้นจริงๆน้ำตาไหลน้ำตาซึมนะคะกับอีหลาอุ๋งอิ๋งไผเห็นกับอดสงสารนางยักษ์บ่ได้นะคะพี่น้องสุดยอดอีหลาอุ๋งอิ๋งตามเชียร์ผิดคนหรืออีกหรืออีกไหมนะคะครูดีขอบอกว่าน้องหมิวคือคนคิดดีทำดีแล้วก็หวังดีเพื่อจะให้องค์กร สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะได้มีผู้มาติดตามได้มีมีงานจ้างน้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองสุดความสามารถนะคะจนว่าเสียงของน้องนะคะก็รู้ว่ามีเสียงแหบปนนิดๆนะคะออกเสียงคล้ายกันนะคะรัชดาพรกับรัชดารัตนาพรกับรัชดาพรออกเสียงคล้ายกันนะคะมีความคิดความอ่านก็คล้ายกันน้องทำเพื่อครอบครัวนะคะน้องอ่ารัชดาพรก็เช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรหอมหวนก็อยากจะได้มีงานทำให้ครอบครัวมีอยู่มีกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เห็นว่าน้องก็สู้นะคะสู้เพื่อองค์กรเสื้อสู้เพื่อวงนะคะน้องหมิวน้องหมิวรัชดาพรนะคะสำหรับเอ่ออีหลาหน่อยก็ต้องบอกได้เลยว่า ปลื้มใจแทนวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ คนจะเก่งจะดังไม่จำเป็นจะต้องสวยแล้วก็หุ่นดี หรือเต้นเก่งเสมอไป ขอเพียงแต่การร้องการลำให้สุดน้ำเสียงสะกดใจพ่อแม่พี่น้องได้ตำใจผู้ชม ก็สามารถดังได้เพียงค่ำคืนนะคะสิเห็นบอกว่า Facebook ในช่องสีฟ้าหรือว่า TikTok นะคะ น้องหมิวมีอะไรดีคล้ายกับน้องอุ๋งอิงมากนะคะเฮาต้องเป็นผู้ให้กำลังใจเปิดใจกว้างนะคะอ่าเพราะว่าวงหนึ่งหรือวงสองก็คือองค์กรเดียวกันของพ่อบอสโจ เป็นผู้บริหาร แม่ซอนุชนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเฮียหน่อยนะคะ เฮียหน่อยเป็นผู้ที่อ่าช่วยปลุกปั้นช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดวงสองขึ้นขึ้นมานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ที่รังสิตอ่ามันล่าอยู่ได้น้อง คิดถึง เอฟ ซี พ่อแม่มากๆเลยนะคะ ที่มีกำลังใจแม้กระทั่งฝนตก เขาก็มาชอลมหมิว มาชอมารอดูน้องหมิว รัชดาพรนะคะ สาวบึงกาฬเด้อพี่น้องเด้อนะคะ นี่ก็เป็นเพชร แท้เหมือนกัน คิดดีทำดีต่อไป ขอให้หมิวรัชดาพรจงปังๆนะคะ แล้วก็สู้ยืนหยัดเพื่อองค์กรนะคะทำความดีเอาไว้นะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับน้องอุ๋งอิงนะคะ น้องอุ๋งอิงได้ใจพ่อแม่ เอฟ ซี เพราะอะไรนะคะ เพราะความใสซื่อ ความบริสุทธิ์นะคะ ความเป็นตาหัก เป็นตาอ่อนซ่อนนะคะ มือน้อยๆ มือซ้ายของน้อง นั่นคือเป็นตัวตอบ ทุกคนว่าใครได้จับมือนี้แล้วจะโชคดีนะคะ ก็ขอให้น้องหมิวรัชดาพรจงเดินตามรอยน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ แม้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำก็ขอให้คิดดีทำดี สิ่งดีๆจะตามมา เวลากระจอมาถึงแล้วค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ที่เขามาชมเข้ามาให้กำลังใจ ทั้งพลังเงียบและพลังไม่เงียบ ทั้งบ้านทุกบ้านทุกหลังเข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี เจ โอ วัน Official ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ขอพี่น้องเฮงเฮงปังปังสวัสดีค่ะ